มื้อนี้แม่พิมพ์จะเว้าเรื่องฝันให้ฟังเด้อค่ะเด้อ คิดว่าฝันดีแล้วจ้ะ สิได้ฟ้าวไปซื้อไว้เนาะ บัดทามีโชคมีลาภนำแม่พิมพ์ มื้อวานนี้ไปแต่งรับโชค ครบปีที่ 3 แล้วเด้อจ้ะ คิดว่าอีหยังดีๆ จะเข้ามาเนาะค่ะเนาะ มามื้อคืนนี้ก็เลยมานอน คิดว่าเจ้าของจะบ่ฝันแม่จ้ะ นอนบ่หลับ นอนจั่งใดก็บ่หลับ ทั้งๆ ที่กลางวันก็บ่ได้นอนเว็นเลยจ้ะ กระสับกระส่ายอยู่ จั่งใดล่ะว่า ผล็อยหลับไปก่อนสิแจ้ง ฝันดีจ้ะ ฝันว่าได้พระพุทธรูปเนาะค่ะเนาะ ขุดได้พร้อมเด้จ้ะ ขุดได้ เป็นพระพุทธรูปคือจั่งเป็นหยก เป็นหยก เป็นหินอ่อนนี่ล่ะจ้ะ เป็นงามแม่จ้ะ ขุดขึ้นมางาม โอ้ เลยดีใจหลาย แม่พิมพ์ก็เลย โอ้ คือฝันดีแท้เนาะ ว่ามันจะได้โชคใหญ่บ่ จั่งว่าว่านี่ล่ะ ก็เลยอยากเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิว่าแม่พิมพ์บ่เว้าสู่ฟังนะ ข้าได้โชคได้ลาภนำแม่พิมพ์ เพราะว่าดอกไม้ดอกหยังก็ออกดอก เป็นนิมิตที่ดีแล้วจ้ะ คิดว่าปี 65 นี่อิหยังดีๆ จะเข้ามาทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขนั้นมากหลายก็คือ 19 ขุดพระพุทธรูปขึ้นมานั่นก็บ่เลิกดอกจ้ะ มันเป็นดินแตกผุย้วยๆ อยู่ คืออยากให้เฮาไปขุดเห็นน่ะนะจ้ะ แม่พิมพ์ก็เลยไปขุด ขุด พอเห็นละดีใจบาดนี้ แต่ว่าพระพุทธรูปนั้นเอายืนไว้ แต่ว่าเป็นปากเพิ่นแหลมแม่จ้ะ แหลม คือปากนกนี่ล่ะ บางเทื่อก็จะใส่คำศัพท์บ่ถูกเด้อจ้า ก็ขอโทษหลายๆ เป็นแหลมๆ คือศพนกแม่จ้ะ ก็เลยว่าบ่แม่นเพิ่นบอกเลขแม่พิมพ์บ่ พระพุทธรูปแม่พิมพ์ก็จะตีเป็นเลข 9 เลข 9 เลข 9 นี่ล่ะ แม่พิมพ์เคยฝันแบบแม่พิมพ์จะถืก 91 92 สิแม่จ้ะ ที่เพิ่นจะว่าเป็นเลข 1 เพิ่นย้านเฮาปึก เพิ่นเลยเฮ็ดเป็นศพแหลมๆ ออกมานะจ๊ะ พระพุทธรูปเป็นออกมาแหลมๆ เป็นแหลมๆ ออกมาสิแม่ ปากแหลมๆ คือศพนก คือเลข 1 นี่แม่จ้ะ แต่ว่าเอ้า เพิ่นบอกเลขคักๆ แม่พิมพ์ว่า ก็เลยมักแฮง ก็เลยว่าจะซื้อเลข 19 มันไปตรงกับเลขพ่ออุทิศพร้อม เลยอยากเว้าสู่แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์ก็บ่ซื้อเลขหลายตัวดอกค่ะงวดนี้ กะว่าสิซื้อ 18 19 กับ 15 ที่ไปขออยู่จังหวัดสกลพุ้นล่ะค่ะ บ้านโนนทับช้างเนาะค่ะเนาะ ก็ไปลอดท้องช้างท้องหยัง ถ้าเฮาได้โชคได้ลาภนำกันจ้ะ ต้นอันนี้แม่พิมพ์ตั้งชื่อเพิ่นว่าต้นเงินไหลนองเด้อค่ะ กับพระอุทิศ ออกดอกอ้อมเฮือนเบิด คิดว่าเจ้าของฝันดีจ้ะ ก็เลยจักเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่างวดนี้ว่าสิบ่ฝันแล้วก็ฝัน ก็ไปเฮ็ดทำบุญทำหยัง เฮ็ดช่วงนี้เดินสายเนาะพระอุทิศเนาะ เดินสายทำบุญ คิดว่าให้มีแนวดีๆ เข้ามาจ้ะ อายุแม่พิมพ์นี่ล่ะ 51
มีอัน มีสามตัวนี่บ่ แม่พิมพ์ตีเป็นสามตัวนี่บ่ แต่ว่าเจ้าฝันตะกี้เจ้าไปอยู่เมืองนอก
แต่เห็นพระพุทธรูปจังซี่ล่ะ ออก 92 <laughs> แต่ว่านี่เห็นผุดขึ้นมาได้องค์เดียวจ้ะ องค์เดียว แล้วเพิ่นเฮ็ดศพแหลมๆ ออกมานั่นแหม คือจะบอกให้รู้ว่าหนึ่งเด้อจังซี่นะ เป็นรูปพระยืนเด้อ พระอุทิศ พระยืน แม่พิมพ์ขุดขึ้นมาอันงามเหลี่ยมใสแบบ แต่ว่าบ่ได้เป็นทองดอก เป็นคือหินอ่อน เป็นคือหยกนี่
แต่ว่าคันมันฝันจังซี่ แต่เก่ามันก็สิเป็นเก้า เก้า บ่ 91 ก็สิ 92 29 ไปจังซี่ล่ะแม่พิมพ์
แต้มเดียวแม่นบ่จ้ะ
คือเฮาก็ซื้อจังซี่ละเลข
นี่ล่ะ สี่ตัวนี่ล่ะแม่พิมพ์คิดว่าแม่พิมพ์มักแล้วนะ ถ้ามีบุญก็ขอให้ออกเนาะพระอุทิศเนาะ บุญที่เฮาไปทำไปสร้างมาก็ได้
ว่ามื้อวานนี่ก็ไปเฮ็ดอันนั้นมาเด้นี่
จั่งว่าอัน ว่างวดนี้บ่มีแนวเว้าให้เอฟซีฟังเลย ก็ว่าบ่ฝันแล้วก็เลยสิแล้วไปนั่นนะ เอาแต่พระอุทิศฝันว่ากินกุ้งเนาะ
เอา
ตัวใดมักคัก
นี่ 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 แต่ก็สิซื้อสี่ตัวนี้เลข
ว่าซั่นล่ะเนาะ เพราะว่าพระอุทิศก็ฝันว่ากินกุ้งแม่นบ่พระอุทิศ
ฝันว่ากินกุ้ง
เลขพระอุทิศก็ 19 แม่พิมพ์มาฝันซ้ำอีก แต่ว่าหันบาดนี้ เอาของขึ้นชั้นสูงสูงเด้ แม่พิมพ์นั่นปีนเอาขึ้นไปวาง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 เรียงเรียงเรียงไว้
คันเอาไปขึ้นชั้นนั่นมันสิบ่แม่นเป็นเลขบนบ่แม่พิมพ์
สูง
นั่นน่ะ
ก็งงอยู่ เอ้า บาดนี้คือว่า เอาขึ้นสูงแฮงแท้ เวลาสิใส่สิเอาขึ้นมาจั่งใด สิเอาลงมาจั่งใด คือสิปีนขึ้นยากแท้ ว่าซั่น แต่ว่าเอาขึ้นไปละเด้ เอาขึ้นไปไว้สูงๆ พุ้นน่ะ เอิ้นหลานมาเบิ่งว่า มาเบิ่งแหน่นี่ อัน น่าเอาของขึ้นไว้ชั้นสูงขนาดเลยเด้อว่าซั่น บาดนี้มันเลยค่ำก่อนนะ ก็เลยว่าสิเอาขึ้นอีก ก็เลยว่ามื้อหน้าจะเอาขึ้นว่าซั่น บาดนี้ฝันต่อเด้อนี่ อันจะฟ้าวรำคาญแม่พิมพ์เด้อจ้ะ ฝันต่อว่าเห็นซุมเขาเจ้าเป็นคนขี้ลักขี้ขโมยนะพระอุทิศ
มาลักหยัง
ไปอยู่เทิงสูงๆ พุ้นว่าซั่น ขึ้นไปอยู่เทิงภูเทิงภูเขาสูงๆ หั่น เป็นคือจั่งบ้านคือจั่งตึก เขาเจ้าเป็นซ่องสุมนั่นนะ เป็นซ่องสุมคือจั่งพวก
ซุมอันขี้ขโมยขี้หยังนะ
แม่น บาดนี้เขาเจ้า คือตำรวจสิไปจับ เขาเจ้าเลยพากันอันมื่นลงมาเขาอะนะ สไลด์ลงมานั่นแหมพระอุทิศ สไลด์ลงมาตั้งหลายคน พวกผู้ชายนั่นน่ะ แต่งตัวเป็นคือพวกโจรพวกหยังพุ้นน่ะ บาดนี้ฟงไปทั่วทีปทั่วแดน เอ้า ซุมโจรซุมหยัง บาดนี้คือจั่งอันตอนขุดพระพุทธรูปขึ้นมาแล้วนั่น แม่พิมพ์เห็นอันซุมซากสัตว์พวกอันตะขาบตะเข็บมันตายแหมพระอุทิศ มันตาย
แล้วมันเป็นจั่งใดบัดความหมาย
มันตาย มันตายเบิดซุมนั่น แสดงว่าเฮาชนะแล้วนั่นนะ ซุมนั่นตายเบิดแล้ว ซุมตะขาบ ซุมตะเข็บ สัตว์มีพิษน่ะนะ มันตาย ตายอยู่นั่นนะ เอ้า ฝันดีแล้วเด้อเนาะ โห ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคเด้อค่ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย เมื่อวานแม่พิมพ์ก็ได้ไปทำบุญมาจ้ะ อยู่วัดหลวงตาน้อยเจริญศิลป์พุ้นล่ะค่ะ ก็ไปแต่งรับโชค ครบปีที่ 3 แล้วจ้ะ มีแต่เฮาจะรวยไปนำกันเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ อันใดดีแม่พิมพ์ก็ไปเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮาจะได้ผ่านอุปสรรคนำกันจ้ะ ขอให้เอฟซีมีโชคมีลาภนำแม่พิมพ์เด้อค่ะเด้อ กลับมาก็มาฝันดีเนาะค่ะเนาะ มีแต่เฮาสิได้โชคเท่านั้นตั๊ว แปลว่าผ่านเบิดแล้วเนาะค่ะ อิหยังบ่ดีก็ออกไปเบิดแล้วล่ะจ้ะ อิหยังก็แพ้ภัยเบิดแล้ว เฮาชนะอย่างเดียวล่ะจ้ะ ขอให้ได้โชคได้ลาภนำพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เนาะค่ะเนาะ งวดนี้
ก็เลยอยากเว้าสู่เอฟซีฟัง เว้าสู่
ฝันแล้วก็ฝันคือ
สู่พี่น้องเฮาฟัง เพราะว่าได้เป็นแนวทางเนาะแม่พิมพ์เนาะ
จ้ะ เพราะว่าคิดว่าอีหยังดีๆก็เข้ามาแล้วแหม คันฝันแบบนี้แม่พิมพ์บ่ฝันมาโดนแล้วเด้อจ้ะ
ปาด อันคือนั่งอันเฮียงต้นวาสนาสามดอก
ดีใจแฮง เบิ่งโลด
สามศอก
อาทิตย์มาเบิ่งให้เอฟซีเบิ่งนำกันพุ้นนะ ดีใจ ต้นหลังบ้านกับต้นสั้นๆ นึงก็ออกดอก นู่นล่ะ
ข้อยว่าเฮาสิถืกเลขสามตัวพุ้นนี่แม่พิมพ์
เฮาสิเอาหยังใส่ทางหน้า เอฟซีว่ามีตัวใดทางหน้า สิเอาเลขหยังใส่ทางหน้าจักตัวหนึ่งอะนะ เพราะว่าปี 65 นี่ดวงเฮาผ่านหมดแล้วได้ผ่าน
ก็สิเอาสามแล้วใส่หลักร้อย
สามใส่ติ
เอาสามเอาสองใส่แล้ว คันบ่พูดถึงก็สักก็จะเอาศูนย์ใส่
แม่พิมพ์มันจะเอาหกใส่
เออ ก็แล้วแต่นี่ล่ะ
จะเอาหกใส่ คิดว่า
คือมักบ่คือกันเนาะ
จ้ะ สิเอาหกใส่หลักร้อย
เพราะว่าอันแม่พิมพ์เพิ่นว่าดอกวาสนาเพิ่นออกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิมีโชคใหญ่นะ
ดีใจ
เพิ่นสิมีโชคใหญ่ พออาทิตย์ก็ว่าสิ
ดีใจแฮง
แต่ก็นี่ล่ะ ก็ไปจัดมาแล้วมันก็ฝันดีนี่ล่ะ จัดมาแล้ว แต่ว่าก็สิได้ไปเพิ่มจักหน่อยตั๊ว
สิเพิ่มไว้เนาะ พ่อที่เนาะ นี่เด้อจ้ะ
นี่ล่ะแม่พิมพ์ฝัน แต่ว่าเพิ่นก็ตีออกมาก็จังซี่ล่ะครับ
ให้ได้โชค
บ่หลายตัวครับ
งวดนี้อัน ให้ได้โชคนำทุกคนจ้ะ
สิบ่โชคใส่ปีใหม่อยู่ว่าวันที่ 17 นี่แม่พิมพ์
จ้ะ 18
18 51 แล้วก็ 19 29 แต่ว่ามันก็ตรงกันกับเลขพระอาทิตย์นั่นแหละ ผัวกับเมียตรงกันเลย
ฝันว่ากินกุ้ง นี่ นี่ กินกุ้ง แม่พิมพ์มาฝันได้พระพุทธรูปขุดได้พร้อมเด้ ขุดได้ แต่ว่าศพเพิ่นเป็นแหลมออกมา แหลม บอกว่าเป็นเลข 1 เลยล่ะ ย่านแม่พิมพ์ปึก ความหมายแม่พิมพ์จะเป็นคนปึก <laughs> เพิ่นบอกเลยว่า อย่าปึกหลายประมาณนี้นะ อย่าปึกหลาย เป็นรูปพระยืนเด้ พระพุทธรูปองค์ยืน นี่เด้อจ้ะ
นี่ล่ะ
ให้โชคหมานนำแม่พิมพ์เด้อ
มักกะจัดนำแม่พิมพ์นี่โลด แต่ว่า
ช่วงนี้เฮ็ดคลิปหลายจ้ะ เอฟซีก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์เด้อจ้ะเด้อ ค่าเลขแม่พิมพ์เข้างวดนี้ก็สิได้รวยไปนำกัน แต่ว่าโซมแฮง เพราะว่าเฮ็ดคลิปพออุทิศบ่ซอยจักอย่างเลยจ้ะแม่พิมพ์ ทั้งเฮ็ดคลิปสวดมนต์ คลิปการ์ตูน แม่พิมพ์ก็อยากพัฒนาตัวเองเนาะค่ะเนาะ เป็นผู้เฒ่าอยู่ แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าอยากพัฒนาเจ้าของ บ่อยากอยู่นิ่งเฉย เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ได้ไปทำงานอิหยังดอกจ้า ก็อยู่พัฒนาตัวเอง ก็อยากให้เอฟซีได้สาระได้อิหยังนำก็เข้าไปกดเบิ่ง เป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากแหน่เนาะ ช่องทำแล้วรวย เป็นบทสวดมนต์ดอกจ้ะ แล้วก็ช่องการ์ตูน การ์ตูนมีโชค การ์ตูนพารวย ของพ่ออุทิศเป็นช่องการ์ตูนมีโชค แต่ว่าพ่ออุทิศบ่ทำจักเทื่อ <laughs> ของแม่พิมพ์ช่องการ์ตูนพารวย คนก็เริ่มเบิ่งหลายแล้วเด้อ
ตาลายเนาะ พ่ออุทิศ
พ่ออุทิศบ่เป็น สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้โชคหมานนำแม่พิมพ์เด้อ กับพ่ออุทิศเด้อจ้ะเด้อ ฝันตรงกันเด้อ พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ฝันพาไปทำบุญตลอด
ผัวเมีย
เดินสายทำบุญตลอดจ้ะ ครับ ให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ